เป็นรถเข็นสัตว์เลี้ยงที่มีความพิเศษต่างจากรถเข็นทั่วๆไป สามารถปรับเป็นคาร์ซีทได้ด้วย Keenz Airpet รถเข็นที่คนรักสัตว์เลี้ยงต้องมี เป็นรถเข็นสัตว์เลี้ยงที่มีความพิเศษต่างจากรถเข็นทั่วๆไป รับน้ำหนักได้ 15 กิโลกรัม ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้มากถึง 7 โหมด 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าพกพา ก็สามารถปรับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นสะพายข้าง สะพายหลัง สะพายด้านหน้า หรือเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะ และยังสามารถเป็นรถเข็นน้องหมาน้องแมว วิธีพับเก็บก็แสนง่าย เพียงปลดล็อกกระเป๋าออกจากตัวรถเข็น บิดด้ามจับรถเข็นและพับลงได้เลย และนอกจากนี้ยังสามารถปรับเป็นคาร์ซีทได้ด้วย เพียงแค่นำแผ่นรองคาร์ซีทที่ให้ไว้ในกล่องมาคล้องบริเวณเบาะนำตะขอมาคล้องกับ ISOFIX ล็อกตัวคาร์ซีทเข้ากับแผ่นรองคาร์ซีทแล้วนำสายเข็มขัดนิรภัย มาติดตั้งรอบคาร์ซีทแล้วล็อกกับตัวเบาะรถยนต์ได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจ Keenz Airpet รถเข็นที่คนรักสัตว์เลี้ยงต้องมี ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเพียง 4,990 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้เลยค่ะ